เริ่มต้นเลยครับ
สวัสดีครับอาปาเช่เพชรสี่หมื่นครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาสอบเกินไป
ก็ปอน
ปอนด์หนึ่งนะเราซ้อมอยู่ที่
ปอนครับ ใกล้เพชรสี่หมื่นครับ
คุณบังคุณซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
ครับ แล้วเราคุมมาแค่เรากิโล
ประมาณสองโลได้
สองโลก็ยังไม่เยอะเนาะ
ครับ
วันนี้ชกกลางวันด้วยเจอกับใครครับ
ครับ ชื่อกับพลังเพชรครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ดูบ้าง ก็มีฝีมืออยู่
อืม เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เข่าเรา
ครับ ครับ
แต่ช่วงหลังยังไม่ทันเล่นเข่าเลย
ครับ
วันนี้แก้ตัวหน่อย แพ้มากี่ไฟต์แล้วนี่
ครับ ประมาณสี่ไฟต์ติดแล้ว
สี่ไฟต์แล้ว เอาวันนี้ต้องเกิดนะ
ครับ
ได้ดูเมื่อวานไหม
ครับ
เออ พาอะไรนะพายพยักเออสู้ดีนะ
ปลายพยัคฆ์ครับพี่ชาย ครับสู้
วันนี้สู้แบบเขาไหมเนี่ย
สู้ครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบแปดครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆประมาณห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
เพื่อนๆเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยแปดสิบได้ครับ
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณยี่สิบไฟต์ได้ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หนะครับ
ครับก็ฝากพี่น้องชาวทุ่งสงช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้
อันนี้เต็มที่ครับ
เกิดไหม
เกิดครับ
<laughs> ขอบคุณครับเริ่มต้นเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับผมพลังเพชรเสี่ยต้อมเกาะล้านครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ผ่านครับ
ผ่านนะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สามโลครับ
สามโลเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยชอแชมเปี้ยนครับ
ชอแชมเปี้ยนนะที่จังหวัด
สระแก้วครับ
ผู้ว่างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีเพื่อนๆน้องๆในค่ายครับ
ครับผมวันนี้เรามาเจอใครครับ
มาเจอกับอาปาเช่ครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาไหม
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ไม่ครับ มวยเข่า
เป็นมวยเข่าเดินชนอย่างเดียวได้ใหญ่ด้วย
ครับ
เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆตามเกมครับ
เออจะรีบปิดเกมเลยไหมเพราะว่าดูแล้วเขาก็โดนน็อกมาก่อนนะ
ไม่ครับเรื่อย
ได้ดูไหม
ๆดูครับ
ดูแล้วจุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหน
ต้องขาบ้าง
อ่า โดนแล้วไม่ดีเนาะ แต่ต้นๆเราจะดูไปก่อน
ครับ
แล้วเร่งยกไหนดี
ยกสามครับ
ยกสามอ่ะทำไมเร่งเร่งก่อนไม่ได้จริงกลัวหมดหรือยังไง
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆเพราะเราหายไปนานเหมือนกันนะ
ครับ
หายไปไหนมาตั้งแต่ต้นปีเลย
ต่อยมวยรากหญ้าครับ
อ๋อ ไปเดินสายมาเป็นไง
ในติดรองครับ
อ่า <laughs> แล้วชกมากี่ไฟต์ได้เคลื่อนไหวมากี่ไฟต์
ก็หลังจากมวยรอบจบก็ไม่ได้เคลื่อนไหวแล้วครับ
ไม่ได้เคลื่อนไหวเลยนะ ก็ไปไปไหนนะไป
ซ้อม
ซ้อม เออนะ แล้ววันนี้กลับมาตรงสภาพร่างกายให้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ประมาณแปดสิบเก้าสิบครับ
อ่าแปดสิบเก้าสิบนะ โอเค เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
เพเราเป็นมวย
เรื่อยๆครับ
เออฝีมือ
ฝีมือ
ซ้ายหรือขวา
มวยเข่ามวยขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบแปดครับ
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วนี่ทั้งหมดเลย
ประมาณห้าสิบหกสิบครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อย
ฝากเชียร์พลังเพชรด้วยครับ
อืม กลับมาแจ้งเกิด
แจ้งแขนครับ
ได้ไหม
ได้
ได้ โอเค ขอบคุณครับ